อายุความพวกคดีผิดนัดชำระหนี้เนี่ยหนีหนี้ไม่ยอมจ่ายเนี่ยแบบมีสัญญานะครับระยะเวลากี่ปีฮะ
สิบปี
สิบปีความหมายสิบปีของพี่แก้วคือถ้าจะฟ้องจะอะไรให้เสร็จในสิบปีต้องทำเรื่องฟ้องให้จบในสิบปี
ต้องฟ้องภายในสิบปี
ต้องฟ้องภายในสิบปี อันเนี้ยคำถามเดียวกับเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เขาขอยืมหมื่นเดียวคำถามมาเลยพี่แก้ว
คือคือไอ้ค่าทนายความเนี่ยมันถูกแพงมันแล้วแต่
ค่าเออค่าทนายอ่ะ อืม
เรื่องนี้ผมไม่พูดก่อน
ครับ
ผมมาบอกว่าทางเลี่ยงที่ไม่ต้องจ่ายก่อน
มี
มี
อ่า
คือไอ้คดีแบบนี้เราสามารถฟ้องเองได้ ผมบอกอย่างนี้ครับนิติกรศาลแต่ละศาลเนี่ย
อ๋อ
เขาจะเป็นคนที่รับเรื่องและช่วยเราเขียนได้
ครับ
แต่คุณต้องพอที่จะเขียนอะไรเป็นด้วย
อืม
นะครับคือผมพยายามบอกอย่างนี้ว่าลูกเพจผมหลายคนที่มีปัญหา
ครับ
และผมก็ร่างคำฟ้องและผมส่งไปให้เขาไปยื่นฟ้องเองก็มี
เจ้าเจ้าหนี้เป็นคนฟ้องเองได้
ได้ครับ
ไม่ต้องมีทนายก็ได้
ไม่ต้องมีทนายก็ได้ครับ
อ๋อถ้ามีสัญญากันอย่างนี้ได้เลย
ถูกครับ ไปที่ศาลนะ แล้วลองปรึกษาเจ้าหน้าที่เขา
ครับ
มันจะมีแบบฟอร์มไว้ให้คุณก็กรอก
ครับ
ข้าพเจ้าชื่อนายกิมเล้งนามสกุลนี่สมศักดิ์นี่นานี่นั่นอยู่อายุเท่านี้ แล้วรายละเอียดคุณก็เขียนไว้ว่าเมื่อวันนี้ได้มีการกู้ยืมเงินกันเท่านี้เท่านี้ แล้วแนบเอกสารเข้าไป
เขาแนบสัญญาเข้าไปก็ได้
นะครับเรื่องนี้ ผมตอบก่อนที่จะบอกว่าราคาไหนถูกแพงเราสามารถที่จะเลือกใช้บริการของภาครัฐที่ไม่ต้องเสียเงินก็ได้
อืม
แต่ไอเรื่องของการฟ้องร้องว่าค่าทนายถูกแพงเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ผมมองว่ามันแล้วแต่คุณไปหาหมอ โรงพยาบาลดังหรือโรงพยาบาลไม่ดัง
อ่ะ
นะครับแต่ผมถามเอเวอเรสต์เลยคดีหนึ่งหมื่นเมื่อกี้
ครับ
ผมมองว่าถ้าเกิดถามใจผมนะ อ่ะสามพันห้าพัน
ครับ
ค่าทนาย
อืมต้องมีอ่ะประมาณนั้นอ่ะโอเค
ต้องมี สามพันห้าพันคุณต้องมี
ครับผม
เพราะว่ายังไงครับไปไปศาลเนี่ยไปยื่นฟ้องให้คุณหนึ่งครั้ง
ครับ
ไปสืบพยานอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
ไปเอาเอกสารคำพิพากษามาให้คุณอีกหนึ่งครั้ง
ครับ
รวมหลงจ้งผมว่าต้องมีสามพันห้าพัน
อ่า
เพราะเขาไม่ได้มองถึงทุนทรัพย์ครับพี่หนุ่มเขามองถึงวิธีการทำงาน เงินหนึ่งล้านกับเงินหนึ่งหมื่นทำเหมือนกันครับ
ก็มีขั้นตอนที่เขาต้องไปทำอ่ะอย่างนี้เมื่อกี้คือเหมือนกับสามครั้งเลยอ่ะ
ถูกครับ
อ่า
คือหนี้ที่ตัวที่พี่หนุ่มขึ้นถามมาเนี่ยว่าจะฟ้องร้องเท่าไหร่มันต้องดูทุนทรัพย์ด้วยครับ
อืม
สมมติว่าทุนทรัพย์ประมาณห้าแสนสองแสนถามใจผมต้องมีสองสามหมื่น ต้องมีสองสามหมื่น
ครับ
นะครับซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าคุณจะเหมา หรือค่าใช้จ่ายไม่รวมค่ารถไม่รวมมาแล้วแต่การพูดคุยครับ
อืมนะฮะ
นะครับ
อ๋อก็ถ้าทุนทรัพย์ไม่ได้เยอะมาก
ครับ
ก็อาจจะฟ้องเองก็ได้
ฟ้องเองได้
ฟ้องเองได้
แล้วผมบอกเลยนะไม่ใช่ยาก
ฮะ
แต่คุณต้องพอที่จะเขียนหนังสือได้นะ
อาๆๆ
เขียนหนังสือเล่าเรื่องได้ว่าและคุณเขียนได้เขียนให้อ่านออกนะ
อา
อ่าข้าพเจ้าได้กู้ยืมเงินได้ให้กู้ได้อะไรเขียนให้อ่านออก
เล่าเป็น story ให้เขาหน่อย แนบสัญญาไป ก็การดำเนินการก็สามารถทำได้แล้ว
ทำได้ครับ
โอ้
ไม่ยากเลยครับไม่ยากจริงๆ
ครับ แต่